สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ทางเข้าอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย วันนี้ผมพามาชม บรรยากาศโดยรอบๆว่ามันเป็นยังไงบ้าง มีคนไหมหรือไม่มีคนแต่ที่แน่ๆตอนนี้บรรยากาศโควิด-19 ในบ้านเรา ก็สถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ ในส่วนของอุทยานก็น่าจะปิดนะครับห้ามนักท่องเที่ยวเข้าวันนี้ผมอยู่ในตรงทางเข้า เลยพา มาชมบรรยากาศแบบคร่าวๆกันแล้วกันว่าเป็นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวตามไปชมกันครับบรรยากาศนะครับสำหรับทางเข้าไปสู่ ถ้ำหลวงนะครับ ตรงโน้นนี่ครับเห็นไหมไกลๆตอนนี้เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าอุทยานแห่งชาติปิด มาชมบรรยากาศรอบๆไปกันแล้วกัน นี่นักท่องเที่ยวก็มากันประปรายนะครับ สงสัยยังไม่ทราบว่าอุทยานปิด เมื่อกี้ก็เห็น รถยนต์เลี้ยวออกไปคันหนึ่ง เอาเป็นว่าเรามาชมบรรยากาศแถวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ปกติเป็นลานจอดรถนะครับจะคลาคร่ำไปด้วยรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์และนักท่องเที่ยว วันนี้นะครับภายใต้สถานการณ์ในปัจจุบัน เงียบสงบครับ เงียบสงบจนไม่เหลืออะไรเลย ขอไม่ออกความเห็นนะครับพิจารณาเอากันแล้วกัน นี่ กลุ่มนักท่องเที่ยวน่าจะหลงเข้าไปเขาเข้าไม่ได้หรอกครับ ไปชมบรรยากาศกันพอหอมปากหอมคอนะครับ จะเห็นได้ว่าทุกอย่างเงียบสงบเหมือนไม่มีอะไรเลยบรรยากาศแบบนี้หายากนะครับ นักท่องเที่ยวไม่มีเลยบรรยากาศทุกอย่างซบเซาไปตามๆกัน เหมือนที่ผมบอกไว้ตอนต้นนะครับในส่วนของอุทยานแห่งชาติตอนนี้ก็ปิดทำการ นะครับเดี๋ยวเอาไว้ รอมีโอกาสว่า สถานการณ์อะไรยังไงดีขึ้นเดี๋ยวผมพามาชมอีกทีนะว่ามันจะคลึกครื้นอะไรเหมือนเดิมไหมยังไงผมฝากติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาให้ท่าน เดี๋ยวการตามกันไปดูคลิปหน้าว่าผมจะไปที่ไหนตามในไลฟ์สไตล์แบบฉบับของผมเดี๋ยวตามกันไปนะครับ